ว่าเอ่อเขาแกะเรื่องอะไรนะครับ
ใช่แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนถัดมานะคะ ฝั่งที่หนึ่งค่ะจะเป็นตอนที่พระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญทุกขกิริยาค่ะ ทรงอดอาหารจนผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกนะคะ แต่ยังไม่บรรลุผลนะคะ จึงได้เลิกบำเพ็ญทุกทุกขกิริยาค่ะ ส่วนฝั่งที่สองนะคะจะเป็นตอนที่พระพุทธเจ้าค่ะ
ครับ
ได้ตรัสรู้โดยหลังจากที่ทรงบำเพ็ญทุกขกิริยาแล้วนะคะ ได้ค้นพบถึงทางที่แท้จริงที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาค่ะ ในส่วนของวันที่สิบห้าเดือนแปดหรือวันอาสาฬหบูชาค่ะ ได้แสดงพระธรรมในบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะคะแปลว่า
ตามหาเห็นปีซาทุกคืนที่พัฒนาใดแสงแรกก่อนใครหนึ่งในสยาม
ระบือเลือนามทั่วเขตคามโลกา เอกลักษณ์ล้ำค่าคนแห่มาเยี่ยมชม สาวงามฟ้อนนอนผู้คนหลั่งไหลมารับชมต้นเทียนสง่างามล้นชาวเมืองอุบลงามหนักหนา
อ้าวหานี่อละแอนก่อนยะละยะเหี่ยวยาบในวาละเทือนี้มีแท้แต่อุบลคนไหลล้นไหลหลังเลียนมาในวันเขาพรรษาประชาชนของเฮาชาวอุบลเฮาได้มาตุ้มเตาต่อละเตละตุ่มเตือนแกสลักเทียนไว้ถวายเจ้า พระสัมมา พัฒนานักศึกษาด้านวิชาการให้มีความเชี่ยวชาญด้านบริหารธุรกิจ
สุริที่ท่านเทคโนโลยีผู้ความคิดพัฒนาบัณฑิตมอบผลผลิตสู่ชุมชน อุบลงามปานเมืองฟ้า อุบลงามปานเมืองฟ้าช่วยกันรักษาประเพณีท้องถิ่นคณะบริหารร่วมสุขสันต์บ่สิ้นจิตอาสาพัฒนาแผ่นดินตราบชั่วชีวิตบ่ไม้มา บ่ไม้มา
สลักเทียนเป็นพุทธบูชาเราชาวพุทธได้มาน้อมนำถวายขบวนรำขบวนฟ้อนมากมายบรรจงตั้งใจสืบไว้แทนค่า เกียรติประวัติต้องมาอุบลราชธานี ประจำวันนี้งานนี้บุญประเพณีเชิญเตือนผู้การงานแห่เทียนมรดกหมู่บ้านคณะบริหารมอบความสุขแก่ท่านสำราญหลวงร่วมขบวนขอเชิญชวนพี่น้องทุกคนมาเยี่ยมเยียนศิลปะล้ำค่าแห่เทียนพรรษาอย่าลืมเด้อ ผู้ฟังเอ่ย
ว่าเข้ามามาดู ปวดเรียงตามมันเรียงกันได้เรียงทาย ทายวิดีโอ เออ ไม่ละเมิดไป เขามาบังใกล้ๆแม่ตัว ขาววาบวาบ